ไม่ได้ออกมาจากบ้านนานนะครับวันนี้ก็ออกมาจากบ้านซะหน่อยมาดูบรรยากาศการฉลองแชมป์นะครับกับท่าเรือแล้วก็นัดส่งท้ายโกดังสเตเดียมในฤดูกาลนี้นะครับฟุตซอล แอดดิกขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างนะครับที่สนับสนุนที่เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับมาเป็นกำลังใจมาดูบรรยากาศกันว่าแฟนบอลท่าเรือที่โกดังสเตเดียมนัดอำลา ที่โกดังนัดรับแชมป์เนี่ยบรรยากาศจะสุดยอดขนาดไหนครับเพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจะข้ามฟาก ไปเล่นที่แพทอารีนานะครับสนามใหม่ที่เขาเตรียมไว้นานแล้วแหละนะครับก็บรรยากาศวันนี้น่าจะคึกคักพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าข้างในเนี่ยเขารับแชมป์บรรยากาศแฟนบอลมาร่วมฉลองกันจะเป็นยังไงในวันส่งท้ายปีแบบนี้ครับ อย่างที่บอกมาตลอดนะว่าท่าเรือเนี่ย เขารอคอยการเป็นแชมป์หรือการประสบความสำเร็จใดๆแฟนบอลก็พร้อมฉลองอยู่แล้วเนี่ยบรรยากาศด้านหลังผม คึกคักเลยทีเดียวนะคนเยอะเลยนะครับก็ อย่างที่พูดไปในช่วงต้นว่าที่เนี่ยวันนี้เขาจะเป็นนอกจากเป็นวันรับถ้วยแชมป์แล้วอ่ะยังเป็นวันส่งท้ายที่โกดังแห่งนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกบรรยากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแต่ว่าที่สำคัญคืออยู่ที่คุณภาพกองเชียร์และซึ่งกองเชียร์ที่นี่คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าข้างในเนี่ยหลังจากเข้าประตูนี้ไปแล้วเนี่ย ข้างในที่โกดังครับวันนี้แฟนบอลเขาจะเยอะขนาดไหนครับ ตอนนี้อยู่กับเจษฎาชูเดชเป็นไงบ้างครับกับแชมป์ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองบรรยากาศในวันนี้รอคอยมานานขนาดไหน
ก็ดีใจครับ ก็รอคอยมานานจนจะเลิกเล่นอยู่แล้วครับ ก็เพิ่งประสบความสำเร็จก็ อันดับแรกขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมได้ได้มาเป็นส่วนร่วมกับทีมการท่าเรือ แล้วก็ให้เวทีผมได้แสดงศักยภาพครับ
แฟนบอลที่นี่เป็นไงบ้างแตกต่างจากที่เคยอยู่ไหม
คือ ผมถ้าให้ขอบคุณหรือว่าให้บรรยายความรู้สึกเนี่ยผมผมพูดไม่หมดแน่นอนคือ ผมอยากขอบคุณจากใจจริงที่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเสมอก็ก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดครับ
ฝากอะไรถึงพวกเขาหน่อยพวกเขาแบบรอคอยวันนี้มานานเหมือนกันเพราะว่าหายจากแชมป์ไปสองปีเนี่ย
ก็พวกเรา เอาแชมป์กลับมาที่โกดังได้สำเร็จแล้วครับ ก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในปีต่อๆไปครับเพื่อเพื่อนักเตะจะได้มีกำลังใจในเกมการแข่งขันในปีต่อๆไปด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับยินดีด้วยน้องยินดีด้วยเป็นไงบ้างกัปตัน
ดีครับดีใจมากครับเพราะว่ามันเป็นความสำเร็จของของทั้งทีมครับ
แล้วนี่คุยกับใครอยู่เนี่ย
คุยกับแม่ครับใช่
จ๊อบเป็นไงบ้างการ comeback กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายครับแต่ว่าวันนี้เราทำได้ผมต้องต้องชมน้องๆทุกคนในทีมครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเพราะว่าเราทำงานหนักและปีนี้การแข่งขันสูงจริงครับ
ในฐานะกัปตันทีมครับรู้สึกยังไงบ้างกับการได้ร่วมฉลองกับแฟนท่าเรือในปีนี้
ดีใจมากครับเพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกของผมครับที่ทำได้ครับแล้วก็คือมีแนวโน้มว่าเราจะใช้โกดังเนี่ยเป็นปีสุดท้ายครับผมใช่ครับปีหน้าเราก็จะเปลี่ยนสนามครับ
โอเคยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยบ๊ายบายครับไงบ้างกับการได้ เอ็ม วี พี ฤดูกาลนี้ของตัวเอง
ได้ด้วยเหรอ
เขาบอกว่ามึงได้นะ
เหรอผมไม่รู้เหมือนกันก็ดีใจพี่เพราะปีนี้เหมือนปีของผมเลย ผมย้ายมาผมอยากติดทีมชาติผม
เออ
ไม่คิดได้แชมป์ด้วยติดทีมชาติหลายๆอย่างปีนี้แม่งปีของผมเลยพี่
คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ไหมตอนที่เราย้ายออกมา
ก็ก็ไม่ได้คิดอะแต่คือ มันก็เกินคาดผมแค่หวังว่าจะมาได้แชมป์ได้งานแต่มันคือทำให้ผมแบบติดทีมชาติด้วยแล้วก็หลายๆอย่างปีนี้แม่งของผมเลยพี่
ฝากอะไรถึงแฟนท่าเรือหน่อยเขารักเรามากเลยตอนนี้
ก็ก็ฝากเชียร์นะครับแม้ที่นี่มันคือตำนาน ปีหน้าผมไปป้องกันแชมป์ที่สนามใหม่ครับฝากเชียร์เยอะนะครับ
โอเค โอเคขอบคุณมากครับผมไม่ต้องบอกอะไรเยอะนะครับกับบรรยากาศที่โกดังสเตเดียมในวันนี้นะครับกับการปิดฉากฟุตซอลลีกที่ต้องบอกว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็กลับมามีแฟนบอลอีกครั้งนึงครับหลายคนรอคอยบรรยากาศแบบนี้ให้มันกลับมานะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ ทัพการท่าเรือด้วยที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลสมัยที่สี่ของพวกเขาได้นะครับอย่างที่บอกไปว่านัดนี้น่าจะเป็นนัดสุดท้ายกับการสั่งลาโกดังสเตเดียมนะครับยินดีกับพวกเขาด้วยแล้วก็เดี๋ยวลาไปด้วยบรรยากาศการรับถ้วยแชมป์สุดยิ่งใหญ่ของการท่าเรือครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างด้วยที่สนับสนุนให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในปีหน้าครับ ท่าเรือเขารอคอยแชมป์ขนาดไหนฟิลในฐานะที่อยู่กับคนแถวนี้มานาน อันนี้ถือว่าเป็นลูกหลานเลย
จริงๆ ท่าเรือเราคอยแชมป์ไหมแค่เล่นมันทุกนัดมันก็โอเคแล้วอ่ะ
เออ
เออจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ป่ะ
เออมันไม่ได้ว่าแบบทุกปีต้องได้แชมป์อ่ะเราไม่ใช่เป็นแบบนั้น
เออ เออ
อืมแต่พอได้แชมป์แล้วก็มันเข้าไปอีกไง
วันนี้วันส่งท้ายสนามด้วยคือใช้สนามนัดนี้นัดสุดท้ายแล้วฤดูกาลหน้าไม่ใช้ที่นี่แล้วคิดถึงจะคิดถึงที่นี่ไหม
แน่นอนเพราะว่าที่นี่มันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันเป็น culture อ่ะ
อ่า
ของท่าเรือ ด้วยความเป็นดิบๆแบบเนี้ย
อ่า
มัน คือความเป็นเป็นดิบๆที่มันมีอ่ะมันได้อารมณ์อยู่แล้วไงแต่พอไปอัปเกรดอ่ะมันก็ดีคนละแบบ
อ่า เอาแบบเอาแบบหรูหราก็คนละแบบอ่ะ feel มันจะสนุกเหมือนเหมือนที่นี่ปะ
สนุกไม่สนุกอยู่ที่แฟนบอลอยู่แล้ว
อ๋อ
ยังไงแฟนบอลท่าเรือก็มันอยู่แล้ว
เออ